เรามาดูเขาให้อาหารปลาฮะ โอ้โห ปลาเพียบเลย ตัวโตๆยังบอกโอ้ยปลาโอ้ โตๆแล้วเนี่ย
ขาดนะเนี่ย
ฮะ เออ โอ้โห นี่ฮะ พี่น้องตกปลากันฮะ
ไปแล้วผมตกปลากระพงแล้ว
อะไรล่ะ
ผมอยู่ตรงกลางก็ พายเรือไป
นี่ฮะ โอ้ย ได้ป่ะตัวนี้
ได้
ฮะ
ได้
ได้อยู่นะ
อืมเรากินได้
อืม มาเนี่ยนะ อ่าแล้วฮะ แต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยโอ้โหรีบกินไปเลย นี่ นี่ฮะได้แล้วฮะ โอเคฮะ ขนาดกำลังนี้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไซส์ประมาณนี้หมดเลยฮะเอออย่า เออเนี่ย
No time to be slow. I do think you hear. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you.
นี่ฮะ น้ำมันแพง กินปลานิลไปก่อนฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบ เจ็ด สิบ แปด เนี่ยฮะทั้งหมด ยี่สิบตัว พอกลับบ้านได้ยี่สิบตัว กลับบ้านได้ละ ต่อไปก็คือเราต้อง เอ่อแล่ปลานะฮะถอดไส้ออก มา จัดเลย
Well, at least you tried. Well, at least you shared. I'm with you for the ride. I'm just unprepared. We've come a long way. See how much we've grown. Let's make the best of today.